เหมือนคนเล่นพนันจริงๆ
อุ้ย
เฮ้ยหนึ่ง
หนึ่ง
ไม่
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย สี่
อ้าว
หนึ่งสองสามสี่
ช่องนี้โดนไม้หนีบ
มาครับต่อไปครับทีมสีดำครับ
ทีมผมจะเริ่มถอยนะครับเอาเลยครับ
อุ้ย อย่าจับนะอย่าจับนะ
อย่าโดนไอ้หนูไอ้หนูสี่
หนึ่งสองสามสี่เจอแป้ง
ช่องนี้โดนแป้ง